ครับเอาเริ่มเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะโอเคค่ะอ่ะสวัสดีค่ะทักทาย
ครับ
สวัสดีครับ
ใช้ไม่ได้งานไป
Seven eight nine
Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
อ่าค่ะวันนี้นะคะมาร่วมงานเนาะกับคอลเลคชันใหม่ของทาง GemsPavilion เป็นไงบ้างเอ่ย
ครับก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาร่วมงานเปิดตัว Collection TRIATIRS ครับของ GemPavilion
เป็นยังไงบ้างคะเราเข้าไปชมจิวเวลรี่แล้วเออ
ก็จริงๆชอบชอบมากๆครับมีมีชิ้นไหนไหมที่ชอบเป็นพิเศษส่วนตัวแบบชอบกำไล
คือ มาชอบกำไรใช่ใช่
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าแบบ GemsPavilion เนี่ยมีความแบบเป็น diversity มากๆไม่ว่าไม่ว่าจะแบบอายุเท่าไหร่แล้วก็แบบเพศไหนก็ใส่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
และอย่างเอ่อคอลเลคชันนี้เนาะมีความพิเศษเพราะว่าฉลองเดือน Pride Month ด้วยอ่า
ใช่
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะเราเห็นแล้ว
ก็เหมือนทาง GemsPavilion เองเนี่ยเขาเขาก็สนับสนุนให้เหมือนจริงๆไม่ว่าจะเพศไหนมันก็ใส่เครื่องประดับได้ทั้งหมดใช่ครับไม่ว่าจะเป็นจริงๆต่อให้เครื่องเครื่องประดับอันนั้นจะระบุว่าเป็นของผู้หญิงแต่จริงๆผู้ชายก็หยิบมาใส่ได้เหมือนกันใช่ครับ
ทุกวัย
ซึ่งจริงๆวันนี้เราก็ได้ใส่ทั้งเป็นเครื่องประดับของทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายรวมกันอยู่หมดเลย
ใช่
ใช่
ครับใช่
อยากจะให้แต่ละคน present สิ่งที่ตัวเองใส่หน่อยเออว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆอ่ะเริ่มจากน้องสังก่อนก็ได้ครับ
ใช่ ครับของผมวันนี้ผมใส่เป็นแหวนสามตัวครับมีอันนี้เป็นคอลเลกชันของผู้หญิงที่ผมหยิบมาใส่ครับแล้วก็อันนี้เป็นสร้อยของ Raven
อ่าของผมก็สร้อยเป็น Raven เหมือนกันแล้วก็พวกนี้ก็จะเป็น
อ่ะโชว์แหวน
โอแหวน
อ่า
แหวนมีแบบเพชรด้วย
ใช่
นะคะน้องคะ
ของฮาร์ทเป็นแหวนสี่วงเลยครับแล้วก็มีสร้อยคอกับต่างหูครับ
อ๋อมีต่าง
เออผมมีต่างหูเหมือนกัน
เฮ้ยมันมีด้วย
ลืมไปเลยอยู่ที่หู
ของมาก็มีต่างหูครับแล้วก็มีสร้อยของ Raven ครับแล้วก็แหวนจำกับ Raven เหมือนกัน
ครับผมผมก็คล้ายๆเพื่อนครับเป็นแหวนสามวงแล้วก็มีที่แปะหู
ที่แบบหู
ที่แปะหูเพราะว่าไม่ได้เจาะ
ที่แปะหู
<laughs> เอาไม่ได้จอง
แล้วก็มี
ใช่มันก็ไม่
มีสร้อยสองอัน
ๆอยากคิด
ใส่เป็น layer
อ่ะโดยปกติแล้วอะพวกเราชอบแบบใส่พวกอ c เซสซอรี่กันอยู่แล้วไหมคะ
ก็ชอบ
ใช่ครับ
แต่ละคนชอบแบบที่ไหนเอ่ยเป็นแบบแหวนกำไลสร้อยหรือแบบหูอะไรอย่างนี้บ้าง
ปกติ
ครับจริงๆมามาชอบชอบหมดเลยครับจริงๆมาใส่ accessory หลายๆอย่างด้วยแล้วจริงๆก็แบบรู้สึกว่าแชร์กับพี่สาวเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าเออชอบชอบความที่แบบเหมือนแชร์กันได้
อ่าทั้งผู้หญิงผู้ชายใส่ได้หมดนะคะ
ใช่
ถึงมีจะเสริมอะไรไหม
ก็ของฮาร์ทจริงๆเป็นคนชอบใส่อ c เซสซอรี่เหมือนกันอยู่แล้วครับเรียกว่าคือถ้าวันไหนอยากถมก็แบบถมได้แบบไม่ว่าที่ถมได้เลยครับแบบ
ผมได้ อ่า
คอแต่ว่าจริงๆที่ใส่ทุกวันจริงๆคือต่างหู
อ่า
ใช่ครับทุกวันแบบทุกวันจริงๆใช่ครับ
เพราะเราแบบว่าเจาะหูด้วยใช่ไหม ชวนคุณครูไปเจาะไหม
เจาะไหมเดี๋ยวพาไป
เมื่อกี้เพิ่งถามพี่มาร์คไปว่าจะชวนพี่มาร์คไปเจาะด้วยอีกคนหนึ่ง
ยังไม่ได้เจาะ
โอเคอ่ะของคุณรู้อะคะ
ผมปกติใส่ข้อมือแบบเป็นประจำบ่อยครับ แล้วก็อาบน้ำก็จะใส่อะไรอย่างงี้
จริงเหรอคือไม่ถอดด้วย
ไม่ไม่ค่อยชอบถอดนะครับ และอีกอย่างที่ไม่ค่อยถอดก็คือตุ้มหูครับ นอกจากว่านานๆทีถอดมาเช็ดหน่อย แต่ว่า
ใช่
นอกจากนั้นก็ไม่ค่อยถอดตุ้มหูเพราะว่ากลัวหูตันครับใช่
อ๋อผมผมของฮาร์ทตันไปแล้วข้างหนึ่งครับตอนไปบัสซิ่ง
โอเค
อุ้ย
เฮ้ย
ไอ้ไอ้
ได้พูดถึงแน่นอน
อ่าโอเค
อ่าอ่ะของจ๋าจ๋าชอบเป็น
ของผมผมชอบใส่เป็นกำไลข้อมือเหมือนกันนะครับรู้สึกว่าเหมือนพี่จินเลยที่แบบใส่แล้วก็ไม่ค่อยถอดเลยเพราะว่าแบบจะอาบน้ำจะกินข้าวจะเล่นกีฬาอะไรก็ยังใส่ไว้อยู่ครับส่วนอีกอันนี้ก็คือตุ้มหูเหมือนกันไม่ค่อยถอดครับเพราะว่ากลัวหูตันเหมือนกันครับ
อ่า
ภูกลัวหูตันไหมครับภู
อะไรนะ
กลัวหูตันไหมกลัวหูตัน
หูตันผมมันตันอยู่แล้วไม่ นั่นแหละครับผมชอบใส่พวกสร้อยคอใส่เป็นสร้อยคอมากกว่าก็รู้สึกว่าบางทีมันก็เติมได้เพราะว่าบางทีเราใส่เสื้อมามันอาจจะโล่งอยู่
อ่า
เติมมันไปมาอาจจะดูดีขึ้น
ให้ดูมีอะไรแต่เรายังไม่ตัดสินใจเจาะหูใช่ไหม
ยังนะเดี๋ยวขอแม่ก่อน
ขอแม่ก่อนเนาะอ่ะแต่ว่าพูดถึงต่อให้ว่าเดี๋ยวนี้จะเป็นแบบจิวเวลรี่เนาะเราก็ยังแบบสามารถใส่แบบได้แบบทุกวันอะไรพวกนี้เนาะ
ใช่
ถ้าถ้าแบบว่ามีโอกาสพิเศษอะไรอย่างเงี้ยอยากจะมอบให้ใครบางคนเราอยากจะเลือกอะไรไหมที่แบบให้คนคนนั้นอย่างเงี้ยในในใน
อืม
พี่มาร์คก่อนก็ได้ค่ะ
มาก่อนก็ได้ครับ ครับก็จริงๆรู้สึกว่าเหมือนตอนมาเรียนจบแม่ก็ให้แหวนมามาก็เลยรู้สึกว่าอ่ะก็แหวนก็แหวนน่าจะแหวนคือมาใส่ตลอดเลยแล้วไม่ถอด
มันเป็นมันเป็นสร้อยคอแล้วกันครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนเหมาะกับโอกาสพิเศษพิเศษดี เพราะว่าอย่างล่าสุดท้ายก็ซื้อสร้อยคอให้น้องสาวไปใช่
มาค่ะ
เอ่อถ้ามีโอกาสก็อยากซื้อสร้อยคอที่เป็นเพชรให้หม่าม้าครับ เพราะว่าหม่าม้าเคยบอกว่าอยากได้ใช่
ของผมก็เป็นกำไลข้อมือให้แม่เหมือนกันครับเพราะว่าปกติเห็นแม่ใส่อย่างอื่นแต่แม่ไม่ค่อยใส่กำไลข้อมือ
อ่าคนสุดท้ายค่ะพี่
เอาเอาเป็นคอลเลกชันใหม่ TRIATIRS แล้วกัน
อ่า
เส้นไหนครับหรือเอาทุกเส้นเลยครับภู
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้เราได้ดูไปแล้วว่ามีคอลเลกชันไหนบ้าง ก็น่าจะเป็นสร้อยคอครับ
อ่า
เห็นอันหนึ่งสวยดีก็
ได้รับพลังของพระอาทิตย์
ใช่ได้รับพลังของพระอาทิตย์ให้เบียสแล้วกันนะจะได้แบบได้รับพลังของพระอาทิตย์
ครับ
สองแสง
ทำไมอ่ะ
ส่องสว่างครับ because of you I shine
ใช่นั่นแหละนั่นแหละ
โอเคอ่ะถามเรื่องงานของเราบ้าง
ครับผม
อย่าเพิ่งไปวัดซิ่งแต่ว่าตอนนี้ก็คือแค่ไหนแค่นั้นของเราเกือบห้าล้านแล้ว
ครับ
ใช่เหรอครับ จริงไหมเนี่ย
ใช่ใช่
แปด
สี่จุดอ๋อ
แปดล้านแปดล้านแล้ว
ขอบคุณมากๆครับ
กับมีคนบอกน้องมาร์คหรือยังว่าถ้าได้เท่าไหร่นะห้าล้านเราจะทำเราจะชวนเต้นอะไรนะ
งานที่แล้วอะค่ะ แบบให้คำมั่นไหมว่าเดี๋ยวถ้าแบบที่ร้านกลับมาเนี่ย ถ้าครบสี่ล้านเนี่ยจะมี challenge การให้มาร์คบ้างหรือยัง
อ๋อเราเรา
เอ อเพื่อนรับปากไว้
ถ้า ถ้าเด็กจะมาเต้น
เพื่อนเพื่อนรับปากต่อหน้า
ฮะอะไรนะ
พูดอะไรนะ
สื่อไว้
challenge challenge not challenge
อ๋อ challenge อ๋อโอเคครับนึกว่านางเอก เอ็ม วี จะมาเต้นด้วย challenge
อ่า
ใช่
อ๋อได้ครับ
เกินสี่ล้านมาแล้วเราจะทำอะไรกันดีคะฉลอง
เอ้รอบที่แล้วเราบอกว่าอะไรนะ
อะไรเดียว
เราเราจะ
จะเต้นตรงนี้เลยไหม
ได้ครับเต้นตรงนี้ก็ได้เลยครับ
ได้ครับ อ่ะ
แต่ทำไมจะล่วงอีกหรือเปล่าครับ
ตอนนี้เลย
เอาตอนนี้เลยเหรอครับ
ตอนนี้เลยเหรอครับ
<laughs> ฉลองล่วงหน้าครับฉลองล่วงหน้า
ฉลองล่วงหน้าห้าล้าน
เต้นเลยใช่ไหมอ่ะห้าอ่ะ
เอาไหมอ่ะเอาไหมล่ะ
ได้
เออ
ห้าหกเธอให้ได้แค่
ได้ได้
เฮ้ยคนละเพลง
ไหน กันได้แค่นั้น บอกตัวเองทุกวัน ฉันหาเอาแต่ใจ คอยเตือนให้ได้รู้ ว่าอย่าเพิ่งไปคิดไปยังได้ไม่เธอข้างกายใจฉันนั้นเป็นอะไรก็ยอม
เธอบอกว่าอ๋อยังไม่ใช่
อันนี้ต้องห้าล้านแล้วล่ะเออต้องห้าล้านวันนี้แล้ว โอเค
บูสบูส
เป็นการฉลองครบห้าล้านนะ
แค่น้อง
ฉลองห้าล้านล่วงหน้า
ครับ
น้องจ๋างเห็นว่าเพิ่งอ่าปล่อยเอ๊ะวันนี้ใช่ไหมคะที่จะ
ครับ
อุ้ย
ปล่อยสปอร์ตกับ
อ๋อ
ชาเลตใช่ไหมเออ
ใช่ครับวันนี้มี Dance Performance Spot กับ Charlotte ครับ
Up and down in the spa spa spa
ยังไงบ้างคะ
ก็
เล่าเล่าเบื้องหลังก่อนก่อนที่ทุกคนจะได้ไปดู
สปอย
ก็เป็นการทำงานที่ตีกันอย่างสนุกมากครับ
ตีกันใช่ไหม
ครั้งนี้กับกับชาเลตครับใช่ก็ แล้วก็เป็นการทำงานที่เป็นเหมือนกับว่าเป็นครั้งแรกของผมด้วยที่ได้ไปเต้นกับพี่ชาเลตครับผมนี่
ทำไมทำไมเขาถึงเลือกเป็นเรา
พี่ชาเลต
พี่ชาเลต
เออพี่ชาเลตเออ
พี่ชาเลต ฮะ ครับ อ่า ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเหมือนกับว่าได้ไปเต้นด้วยกันมันก็สนุกดีครับ
เพราะว่าเขาอยากเห็น moment ตีกันหรือเปล่า
อันนี้ไม่รู้เลยครับอาจจะต้องถามช่องวันเหมือนกันนะอันนี้เขาเขา choose มาครับว่าอยากให้มีแบบ dance performance ร่วมกันเป็นเพลง sport ให้แบบมีเต้น collab กันเพราะว่าแบบชาเลตเขาก็เป็นคนที่เต้นเก่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อื ม
งั้นเดี๋ยวชวนให้ทุกคนรอดูละกัน
ครับก็รอดูได้เลยครับวันนี้เวลา
กี่โมง
สองทุ่มใช่ไหมนะใช่แหละ
<laughs> จัง
ใช่ครับผมวันนี้วันที่สิบสี่มิถุนายนครับ
มิถุนา
แต่ว่าเรามีไปขึ้นเวทีกับโยมูสอ่า
อ๋อ
อ่า
อ่า
มาเลยทีเดียว
โอ้ย
เรียกว่า
นะ
หนุ่มฮอต
ก็เอาจริงก็ต้องขอบคุณพี่บอยก่อนเลยครับแล้วก็ทาง Groove Music เลยครับก็ที่ให้ผมได้ไปขึ้นก็คือเหมือนกับว่าแบบ เหมือนกันตอนนั้นตั้งแต่ตอน ที่เราแบบได้เจอผมได้เจอพี่บอยอีกรอบนึงเขาแบบชวนพอดีว่าเอองาน แคท เนี่ยมีขึ้นขึ้นก่อนนะสนใจมาขึ้นด้วยไหมตอนนั้นก็คิดว่าพูดเล่นๆแล้วก็แบบก็ไปกันจริงจังก็เลยได้ไปซ้อมกันหนึ่งรอบแล้วก็ได้ไปขึ้นงานนั้นจริงก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากครับที่แบบทุกคนชอบแล้วก็รู้สึกเป็นการโชว์ที่ก็มีความสุขมาก
เฟี้ยว
เดี๋ยว
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีบัสซิ่ง
ใช่ครับ
อ่าบัสซิ่งใช่ไหม
ซิ่งใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
พรุ่งนี้ใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ
เล่าให้ฟังนิดนึง
ก็
คือ
จริงพวกเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับอยากอยากดูไปพร้อมๆกับทุกคนเหมือนกัน
ใช่
ใช่เป็น
พรุ่งนี้คือเตรียมแบบข้าวของขนมไปนั่งรอดูแล้วสามทุ่มสี่สิบห้า
สี่สิบห้า
ใช่
แสดงว่าจะ react ไหม
ไม่
อันนี้ไม่รู้แต่
เออ
ต้องมีไหมนะ
ว่าแต่ว่าแต่ว่าเราเราเราดูด้วยกันพร้อมกับทุกคนเลยนะครับถ้าพูดถึง
ใช่ใช่ใช่เราเราดูด้วยกัน
เรา
อ้าว
นะ
ฮัลโหลครับพี่ยงฮัลโหลฮัลโหล
เออ
ฮัลโหลช่วยด้วยครับเฮลเฮล
อ่า
จริงๆแล้วคืออันนี้คือเป็นรายการอะไรยังไงบ้าง
ครับก็เป็นเป็นรายการท่องเที่ยว
ใช่ครับ
ใช่เป็นการรายการท่องเที่ยวแรกของพวกเราด้วยใช่ไหม
ใช่
ใช่ แล้วก็พวกเราก็แบบ อืมบอกได้ขนาดไหนนะ
อยากให้เห็นความสวยงามของประเทศไทยแล้วกันนะ
อ่าใช
ใช่
ใช่ปนไป่กับความเฮฮาความสนุกของเราที่สามารถไปติดตามได้ใน
ใช่
Buzzing Thailand นะ
อ่าตอน
ทำไม
แต่เราจะไม่
นี้พวก
ถึงเป็นบัสซิ่ง
spoil
บัสซิ่งอ่ะเพราะว่า
เพราะเราโคตรวิ่งโคตรซิ่งเออเนี่ย
โคตรเฟี้ยว
เราจะมาสู้กับสายแปดหรือเปล่า
เรา
แปดแปดแปด
เพราะว่าเพราะว่าในทีมนี้เราซิ่งไปหลายที่มากเลย
ได้หมดเลย ใช
ใช่
อ่าใช่
่ใช่
ดูแบบชื่อนี้ดูเป็นบัสดีครับ
อ่ากี่กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช่
อืม
ดูรายการน่าจะรู้เลยฮะว่าทำไมชื่อบัสซิ่ง
อ๋อ
อ่า
แล้วกี่กิโลเมตรสรุป
ใช่
กี่กิโลเมตรน่าจะสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อันนั้นเป็นชื่อเพลงหรือเปล่า
อ่า ชื่อเพลงหรือเปล่าอันนั้นอ่ะ
อ๋อ
สี่สิบนี่เร็วกว่ารถฝรั่งดองนิดเดียวนะ
อ๋อ
สี่สิบนี่ดูไม่ซิ่งเท่าไหร่
เออในรายการ
ก็ เหมือนในในชิ้นงานโปรโมทก็จะเห็นพวกเราดำน้ำใช่ไหมจริงๆเราเราทำหลายอย่างมาก
อืม
แต่ว่า
ไม่ว่าจะเป็น
ไม่ว่าจะเป็นดำน้ำ
อืมแล้วก็อะไรอีก
แล้วก็เอ้ยพอ
ครับก็
แรกมันจะเป็นยังไงนะ
ต้องรอดูครับแต่ว่า
รอลุ้นเลยครับ
สนุกมากครับสนุกมาก
ยังไม่ได้ดูเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ยังไม่ได้ดู <laughs> แต่สนุกมาก
<laughs> พวกเราก็ยังไม่ได้ดู
ก็เป็นความรู้สึกตอนถ่ายไงสนุกมาก
ทุกจังหวัดนะเหนือจดใต้อะไรยังไงบ้าง
อุ้ย
อื
ต้องรอดูครับต้องรอดู
ม
รอลุ้นว่าเจอเจอ
อันนี้ teaser ปล่อยไปแค่ไหนแล้วนะ
teaser ปล่อยไปแล้วไม่ใช่อันนี้น่าจะ teaser ปล่อยไปแล้ว
อยากบอกอยาก
อาภูอยากพูดใช่ไหม
ภูภู ภูว่าไงครับ
ไม่กล้าพูดอะไรเลยนะจังหวะนี้
รอลุ้นว่าเจอฉลามไหมนะฮะ
อ่า
เออ
มาร์คมาร์คคริสเจอปลากระเบนไหมนะอ่า
คืออะไรอันนี้ยังงงอยู่เลย
เอออันนั้นก็ยังงงเหมือนกันแต่มาร์คเจอปลากระเบน
หรือ
ไหมนะ
ปากกาเบน
เปล่า
ครับ
วอสปากาเบน
พูดขนาดนี้น่าจะต้องไปทะเลแล้วนะมีทะเลด้วยหรือเปล่า
<laughs> อืมมีมีอยู่แล้วครับมีมีอยู่
ก็มีมีมีดำน้ำครับมี
นี่
แล้วครับ
ดำน้ำ
หนำใจเลยครับไม่ต้องห่วง
เออหนำใจเลยใช่ป่ะ
ไปแอบฝึกฝนดำน้ำกันมาฮะ
แล้วใครซิ่งสุดพวกเราเนี่ย
พี่ยงครับ
เออ
พี่ยง
พี่ยง
พี่ยงพี่ยงพาซิ่งสุดครับเอาจริงๆถ้าพูดกันตามตรง
พี่ยงมาทุกสัมเหมือนกันนะเอาจริงๆพี่ยงมาทุกสัมภาษณ์เหมือนกัน
อะไรครับ
ผมรักพี่ยงฮะ
ที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ
<laughs> ใช่ครับ
อ่ะอ่ะให้ฝ่ายจะพูดถึงความซิ่งของแต่ละคน ซ้ายไปขวาก็ได้
ขวาไปซ้ายดีกว่าไหม
ได้
อ่า
ความซิ่งของเราของเรากี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราซิ่งแบบไหน
มีหลายแบบเราเดินทางหลายแบบ
อ่าก็เอาของภูไงภูซิ่งแบบไหนเวอร์ชันไหนดี
ถ้าผมเป็นดำน้ำอาจจะแบบสักหนึ่งกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเพราะว่าว่ายน้ำมันช้า
อ่า
อ่า
นึกว่าเราจะไปอะไรนะ กีฬากีฬา
โอ้มีพายเรือด้วย
ใช่
เฮ้ย teaser ปล่อยแล้วอ่า
ใช่อันนี้ปล่อยแล้วปล่อยได้ถ้าพายเรือผมก็น่าจะประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ
พายเร็วเหมือ้นกันนะ
พายเร็วนะ
พายเรือเหมือนกันพายเรือกับเปอร์ จมครับ <laughs> เราเล่นเราเล่นเดี๋ยวเราไปดูครับ
โจ ครับชนะหรือเปล่านะ
ครับผมซิ่งมากครับ
เอ่อ
ใช่
ครับผม ครับ
ต้องถ้าซิ่งมากก็เกินสี่สิบแล้วนะ
ได้ครับ
สักสี่ร้อยไหม
สี่ร้อยได้
ได้อย่างเดียวเลย
ได้เลยครับบอกเลย
บอกเลยอะไร
บอกเลยว่า
บอกเลยว่าคือในรายการพูดมากมากเลยครับปากซิ่ง
อ๋อ
อืม
มาก
อ๋อโอปากซิ่งมาก
สิ่งปากซิ่งปากซิ่ง
ปากซิ่ง
โอเคได้อยู่สับใหม่
แสดงว่าคนอื่นอาจจะเป็นแบบว่าเรือธรรมดาแต่ของจินต้องเป็นสปีดโบ๊ทแล้วนะ
สปีดโบ๊ทเหรอครับใช่ครับได้นั่งครับ
ครับครับจิน
มายังไงนะอันเนี้ย
ครับจินได้นั่งครับ
อ่ะ อ๋อ อะไรนะ
<laughs>
อ่ะขอโทษครับขอโทษไปต่อเลยครับ
ครับ
ครับ
ผมก็ได้ซิ่งสปีดโบ๊ทไปขึ้น parasailing ฮะ
อ่า
ผมบินได้เลยป่ะ
บินได้ครับ
ได้ได้อันนี้พูดได้
อันนี้ไม่รู้เชื่อได้กี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวรอดู
รอลุ้นว่าใครได้เล่นบ้าง parasailing
มี ใช่ครับเฮ้ยอย่างนี้เราไม่ได้บอกเราได้ได้ทุก
ต้องรอดูนะครับ
แต่ว่าครั้งที่แล้วสัมภาษณ์อลันไปเขาบอกว่ามันจะมีอีกรายการหนึ่งที่แบบว่าเหมือนมาอยู่รวมกันใน
คนอะไรอย่างนี้เดี๋ยวมันก็จะไป
ผมกลัว
บ้านทุกคนอะไรนั้นน่ะ
รายการที่
น่าจะรายการเดียวกันหรือเปล่านะ
อยู่รวมกันในบ้านทุกคน
คืออันนี้เลยเหรอ
นานแค่ไหนแล้วครับ
อลันอลันพูดว่าอะไรนะครับ
คืออันนี้แหละครับอันนี้อลันน่าจะ
เราเราไปอยู่ในบ้านด้วยกันตอนไหนนะ
leader ผมอาจจะเบลอๆนิดหน่อย
ใช่ไหมอลันไม่ได้แบบไม่ได้ spoil เยอะไปกว่านี้ใช่ป่ะ
ไม่ครับ leader ผมอาจจะ
ปกติอาจจะมา spoil อาจจะมาแบบแกล้งให้หักมุมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
คือ
ต้อง
หักไหมนะ
อ๋อ
รอดูครับ
ครับแต่ว่าอันนี้รายการ Buzzing นี่แหละครับต้องรอดูครับเพราะว่าเพราะเราอยู่ด้วยกันทุกคน
จะ
อ่ะพวก
เป็นเวลา
เออ
เราก็ซิ่งมากครับ
นานครับ
สองปี
ครับสองสามปีแล้ว
อ่าโอเค
บัสเซเว่นเขาออกแค่น้องชาย
ครับใช่
ครับผม
ต้องเต้นด้วยไหมครับ
เลิศ
เป็นยังไงบ้างคะอุ้ยอยากเต้น
อ๋อ
เฮ้ยเอาแล้ว
อ๋ออะไร
ดีมากครับดี
เลยใช่ไหมเพราะว่าซ้อมมาแล้ว
อ่ะอ่ะ
ซ้อมมาแล้วครับผมซ้อม
ห้าหกแล้วนะ
อ่ะ
ห้า
น้องชาย น่ารักแบบน้องชายเธอบอกว่าไปกันไม่ได้ บางทีก็สงสัย
อ้าวไม่ใช่ใครนี้เหรอ
And I wanna know
เธอบอกว่าฉันเป็นน้อง
อยู่ในช่วงฝึกซ้อมนะนี่น้ำ
ก็เด็กกว่าแล้วไงให้รับผิดชอบเธอก็ไว้
อายุน้อยไม่ได้แปลว่ารักไม่เป็น
สักหน่อย
ว่าเพื่อน
เดี๋ยวต้องเอาไปซ้อมด้วยแล้วนะ
ได้ครับ
ได้ตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนี้
ผมเองครับผมเป็นน้อง
จังครับ
อ๋อก็คือเขารับตำแหน่งน้องชายเลย
ชายครับ
อ๋อหมายถึง
เป็นเป็นพี่พีไม่กี่วันเองวะ
แต่ผมเป็นพี่พีมห้าวันครับแต่ว่าผมไม่ยอมเป็นน้องพีมหรอกครับฮะ
อืม
หึ
เป็นน้องจังก็ได้อะ
น้องจักร
อ๋อเป็นน้องชาย
อะไรอ่ะ
เนี่ยน้องชายอีกคนหนึ่งครับ
ครับผมเป็นน้องชายมาร์ค
character น้องชายบ็อกแบ็ก
มาร์คคริสครับ
ครับ
อ่ะถามต่ออีกนิดนึงก็คือซิงเกิลที่เป็น BUS เลยของเราจะมาอีกเมื่อไหร่คะ
เอ่อมา
อุ้ย
มาเมื่อไหร่นะ
ประมาณช่วง
เร็วๆนี้ครับ มาช่วงเร็วๆนี้
จริงครับเร็วๆนี้ เราไม่ปล่อยทุกคนรอนานครับผมเชื่อ
ครับ
เมื่อไหร่นะจินวุค
อ๋อเร็วๆนี้ครับ
เออ
อ่ะ ฝากให้แฟนๆติดตามเราค่ะทั้ง BUSSING ด้วยแล้วก็ซิงเกิลต่อๆไป
ครับ
ครับผม
ก็ตอนนี้ฝากแค่ไหนแค่นั้น no matter what ครับ แล้วก็ฝากแค่น้องชาย
ก็แค่น้องชาย
Brother Zone ครับ แล้วก็มีรายการท่องเที่ยวของพวกเรา Buzzing
บัสซิ่งไทยแลนด์
Buzzing
พรุ่งนี้เวลา
สามารถ
สามทุ่มสี่สิบ
สามทุ่ม
สี่สี่ห้า
ห้านะครับ
สามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มสี่สิบห้า
สามทุ่มสี่สามทุ่มครึ่งนี่คือให้มาเตรียม
เนี่ยคือเตรียมตัวครับ
หมายหมายถึงหมายถึงให้มาเตรียมตัว
ตัว สามทุ่มครึ่งให้มาเตรียม
อ่า
อ๋อ
ตัวเผื่อทุกคนจะทำ reaction ก็ต้องมาตั้งกล้องแต่งหน้าอะไรกันก่อน
ซับหน้าอะไรก่อน
มุกนี้คุ้นๆเหมือนแบบซ้อมมาเมื่อกี้ป่ะ
ใช่ครับ
อ่า
สามทุ่มครึ่งเนี่ย
นั่นแหละ
สามทุ่มสี่สิบห้าครับ
สามสามทุ่มสี่สิบห้าครับผม
สามทุ่มสี่สิบห้าครับ
ใช่ครับทาง
ทางช่องวัน
ใช่ครับ ครับผม
ครับผม
รายการสดเลยครับผมเดี๋ยวพวกผมดูกันเป็นเพื่อนด้วย
แล้วก็ฝาก เดี๋ยวจะมีซิงเกิลของพวกเรา มาให้ติดตามนะครับเร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้ครับ
ได้ครับ
ฝากเยอะหน่อยนะฮะ
เอ้ยมีนี่ด้วย
คืนนี้เลย
มี Dance Perf ของจังด้วยครับจั๋งที
อ๋อครับ dance dance
อ่าใช่ ครับกี่โมงนะ
กี่โมงนะครับ
performance ของผมเวลาสองทุ่ม
สองทุ่ม
อ่
ครับผม
ครับ
า ถูกใช่ไหมอันนี้
ไปฝากด้วยนะ
ถูกหรือเปล่านะ
ถ้าถ้าไม่แน่ใจก็ไปเช็คใน Official ได้
อ๋อแล้วก็ฝากพวกเราทุกคนบัส
หนึ่งทุ่มครับ
สิบสองคนครับสิบสองคนครับ
อ่าหนึ่งทุ่มเหรอ
เอ้าหนึ่งทุ่มใช่ไหม
อ่ะสามสองหนึ่งมากี่โมง
อ๋อ
ฝาก Dance Performance จังกับชาเลตเพลง
ครับ
Spot เวลาสองทุ่มครับผมไม่ใช่หนึ่งทุ่มใครบอกหนึ่งทุ่ม
เอ้า
เอาสรุป
หนึ่งสรุปหนึ่งทุ่มหรือสองทุ่มนะ
แหม นะครับขอดูโพยแป๊บนึงฮะ
อ๋อสอง
สอง
อ๋อสอง
ทุ่มสอง
ทุ่มครับเห็นไหมครับผมบอกแล้วผ้ม
ทุ่มถูกแล ว
ผมอ่านมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่ามันลงสองทุ่มแต่มาบอกทุกคนอยู่แล้ว
ให้มานั่งรอกันก่อนแล้วก็
อ๋อหนึ่งทุ่มรอบนี้ถ่าย reaction
อืมอ่า
รอบนี้อาจจะเตรียมนานกว่าหน่อยเพราะว่าเออมันไม่ใช่รายการสดมันดูได้หลายรอบก็เผื่อดูหลายๆรอบไงฮะ
อะไรอ่ะ
เพลง Spot ครับผม
ใครไม่งงพิมพ์มา โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากด้วยครับ
อ่าฝากพวกเราบัสด้วยครับ
ครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็มีเลยนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามค่ะ
ครับ
อันนี้ต่อนะคะหนึ่งสองสาม ขอได้นะคะ